สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ <coughs> วันนี้เราขอพูดในส่วนพื้นที่ของเราเนาะ ที่เราโดนเหน็บแนมมานาน ที่โพสต์ด่าเหน็บบล็อกเราไปแล้วก็มี แล้วก็ทำคลิปว่าเราก็มีนะ เออ ขอบคุณนะคะ ที่เป็นห่วงเป็นใยแทนเราเนาะ คือตัวเนี้ย ชีวิตใครชีวิตมันนะ เออ คือเราต่างคนต่างอยู่นะคะ คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่เนาะ เราก็ไม่ได้เข้าไปเกี่ยวไปยุ่งอะไรกับคุณนะคะ ไม่ต้องมาเป็นเดือดเป็นร้อนแทนเราก็ได้เนาะ เรายังไม่เป็นเดือดเป็นร้อนแทนคุณเลย เรายังอยู่ของเราเฉยๆนะ คุณมีความสุขใช่ไหมที่คุณแบบได้ยุ่งเรื่องชาวบ้าน ได้เสือกเรื่องชาวบ้าน ได้เผือกเรื่องชาวบ้านเนาะ อยากรู้เรื่องของเขาไปหมด แต่เรื่องของตัวนี่ยังเอาไม่รอดเลย
วันนี้เมลิน่าจะช่วยมามีซักผ้าเนาะ อ่ะ เข้ามา เขาจะโยนใส่ลงถัง บางคนก็ถามว่า เธอสอนลูกเธอทำเหรอ เธอใช้ลูกเธอทำเหรอ เขาช่วยนะคะ แล้วเขาก็ได้เรียนรู้ไปด้วย ถ้าบอกว่าใช้นี่ก็คือผิดกฎหมายนะคะทุกคน ผิดกฎหมายในอเมริกาเนาะ เพราะเขายังตัวเล็ก คือเราไม่สามารถที่จะใช้งานในบ้านเขาเนาะ เข้ามาค่ะนี่ Tell mommy. Good girl, you have mommy. You have mommy. แต่กวาดบ้านถูบ้านเขาไม่เอาเนาะ เขาจะช่วยแค่ซักผ้า <laughs> Say hi.
Hi.
How are you?
Granny.
I'm helping mommy. I'm helping mommy.
Mommy. You.
Yeah. Good girl. Good girl. ชอบเล่นเล็บ ชอบแกะปาก เหมือนรถตอนเด็กๆอ่ะ ชอบแกะปาก ปากแห้งๆอ่ะ ชอบดึงออก อืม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  Do again. อืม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  Do again. อืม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  เพิ่งตื่นกันมาเนาะ ตอนนี้ก็เก้าโมงจะครึ่งแล้ว ตื่นมาอาบน้ำ นางก็เลยตื่น ก็เลยมาซักผ้า ที่นี่ไม่ได้จ้างแม่บ้านเนาะ เพราะว่าเราสามารถทำเองได้ ถ้าจ้างแม่บ้านนี้ก็
Happy
อื
my beer.
ม ชั่วโมงนึงเนี่ยแพงอยู่นะ แพงอยู่เนาะ ประมาณร้อย ร้อยยี่สิบเนี่ยแหละนะคะ ถ้าจ้างเข้ามา
A boy really.
จ้างเขาแพงนะคะที่นี่ ไม่ ไม่ได้จ้างถูกๆนะ ชั่วโมงก็แพงเนาะ เราก็ทำของเราเองนะ สามีก็ยกหน้าที่นี้ให้เรานะ คือไม่ให้เราออกไปทำงานอะ คือให้เลี้ยงลูก แล้วก็ทำความสะอาดบ้าน คือทำทุกอย่างอะ คือ คืองานบ้านอะ เออ เขายกให้เราหมดอะ เออ แล้วก็แบบเขาไม่ให้เราออกไปทำงานเนาะ เขาอยากให้เราอยู่ที่บ้านทำงานบ้านเก็บกวาดทำงานบ้านให้มันเรียบร้อยอย่างเงี้ย เวลาเขากลับมาจากทำงานบ้านก็จะได้ไม่รก จะได้ไม่มีกลิ่น จะได้สะอาดหูสะอาดตา กลับมาก็มีกับข้าวตั้งรอที่โต๊ะอย่างเงี้ย สาเหตุที่สามีไม่ให้ทำงานนอกบ้าน บางคนก็มีคำถามเนาะ ถามว่า เอ่อ ไม่ได้ออกไปทำงานอยู่บ้านเลี้ยงลูกอะ เอาเงินที่ไหนใช้ ก็เงินสามีนะคะ เออ บางคนก็บอกว่าขอสามีนู่นนี่นั่น บางคนเขาออกไปทำงานแล้วเนาะ คือสภาพที่เขาออกไปทำงานอะ คือลูกก็โตแล้ว คือลูกก็ไปโรงเรียนแล้ว สามารถกลับบ้านเองได้นะคะ เออ บางคนก็พูดซะโอ๋ พูด พูดซะใหญ่เลยนะคะ ไม่ได้คิดถึงตอนที่ว่าตัวเองเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านเนาะ เออ พอตัวเองได้ไปทำงานลูกเข้าโรงเรียนก็พูดซะโอ๋ พูดซะใหญ่เลย ลืมว่าตัวเองเคยเลี้ยงลูกมาก่อนนะคะ เออ ตรงนี้เขาก็ถามว่า อ่า เอาเงินที่ไหนใช้ ไม่ได้ไปทำงาน ขอเงินสามีใช้หรอ คือเราไม่เคยขอเงินสามีใช้นะทุกคน แรกๆน่ะอาจจะใช่ มาปีแรกๆน่ะอาจจะใช่ แต่ปีสองปีสาม ปีสองปีสามปีสี่เนี่ยไม่ใช่ละนะ เราไม่ขอเงินสามีใช้นะ ครั้งแรกที่ขอเงินสามีใช้นี่ก็คือสามีไม่เคยปฏิเสธนะ เออ จะบอกว่าเธอเอาเงินให้ เธอเอาเงินให้ฉันหน่อย ฉันจะไปช้อปปิ้งเธอ ฉันขอเงินหน่อยนู่นนี่นั่นนะ ครั้งแรกน่ะใช่นะ แต่ครั้งแรกมาเดือน เดือนกันยานะ มาวันที่แปด ก็
มันได้
จน พอมาปีต่อมาก็
มัน จะ
ก็ไม่ได้ ไม่ได้ขอเขาแล้วเนาะ
คุย
เพราะว่า ขอไปเขาก็ให้อย่างเงี้ยเขาไม่เคยปฏิเสธว่าเขาจะไม่ให้ แม้กระทั่งส่งเงินกลับบ้านเขาก็ส่งให้เนาะเออคือตรงเนี้ยเราเราได้จากเขามากเกินไปแล้วแล้วเราก็เลยแบบว่าเออ เราไม่ขอละเราหันมาทำ YouTube พอเราสร้างรายได้จาก YouTube เราก็ไม่เคยขอเงินจนสามีอ่ะคือแบบว่าไม่เห็นเมียแบบขอเงินเออเราก็เลยบอกสามีว่าฉันจะไม่ขอเงินเธอนะแล้วแต่เธอจะให้ แกก็เลยให้ ให้ทีละสามร้อยให้ทีละสี่ร้อยให้ ให้ เข้าทุกเอ่อเข้าทุกวิกของแกอะ สองสองวิกเงินออกสองวิกเงินออกใช่ไหมแกก็จะให้ของแกจนเราแบบว่าอุ๊ยพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือ พอเรามานั่งนับรายได้ของแกพอแกเอารายได้มาให้เราดูเนาะแล้วก็มานั่งนับรายจ่ายอยู่ที่บ้านเออเว้ย มันแทบจะไม่มีเหลือเลยถ้าสามีเอามาให้เราแบบนี้เนาะเออเราก็เลยบอกแกว่าพอแต่แกก็ไม่พอนะแกก็ยังหยิบยื่นให้ตลอดอย่างเงี้ยเออเราก็มีรายได้จาก YouTube เข้ามั่งนะ เพราะฉะนั้น เรา ทำงานตรงนี้นะคะเราก็จงภูมิใจที่ว่าเราได้อยู่กับสามีเราเลี้ยงดูสามีเราเนาะเออเลี้ยงดูลูกเราแล้วทำงานบ้านไปด้วยตรงนี้สามีเราก็ไม่ได้ออกไปทำงานไกลบ้านเนาะแล้วเราก็ไม่มีภาระที่ส่ง เราไม่ได้มีภาระที่ส่งไปทางบ้านด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ ยุ่งยากลำบากใจในเรื่องการเงินตรงนี้เนาะและอีกอย่างหนึ่งเรา ต้องการที่จะย้ายนะเออย้ายบ้านแต่ก็ยังหาไม่ได้สักทีได้แต่จะติดจะอยู่ตลอดนะการหาบ้านที่นี่ไม่ได้หาง่ายๆนะทุกคนและอีกอย่างหนึ่งอ่ะเราต้องหางานของเราด้วยถ้าเราไม่ได้งานเราไปอยู่อย่างนั้นอ่ะ เราเจ๊งเลยนะเออ เราต้องคิดให้ดีนะว่าเราจะเอารัฐไหนแล้วรัฐที่เราไปเนี่ยมันมีงานไหมเราต้องไปสมัครงานก่อนนะเออถ้าสมัครงานได้ก็ได้บ้านนะทุกคนทุกคนอย่าคิดว่าโอ้ยสมัครตรงไหนก็ได้เขารับเปิดงานถ้าประสบการณ์ไม่มีเขาก็ไม่เอาคุณนะคะ skill ไม่พอนะในตำแหน่งที่คุณจะต้องการสมัครตรงนี้และอีกอย่างหนึ่งคุณต้องดูด้วยว่ารายได้ของคุณมัน balance กับการเช่าบ้านไหม แล้วเราก็มั่นใจว่าคนไทยบางคนเนาะที่เขามาอยู่อ่ะเขาไม่เอาเปรียบสามีหรอกเขาเห็นสามีออกไปทำงานบางคนไม่มีลูกเขาก็พยายามหางานทำอยู่ที่บ้านหรือเขาออกไปทำงานนอกบ้านถ้าเกิดว่าสามีไม่ให้ทำงานนอกบ้านเขาก็พยายามหางานทำให้มีรายได้เข้าอยู่ในบ้านอ่ะ ถ้าบางคนเออคือสามีอนุญาตให้ออกไปทำงานนอกบ้านบางคนเขาไม่มีลูกเขาก็ออกไปทำงานนอกบ้านนะคะเขาคิดว่าเขาอยู่ไปแล้วเขาไม่มี อ่าประโยชน์เนาะเออเขาอยู่แบบไร้สาระเขาอยู่แบบใช้เวลาแบบไร้สาระเนาะเขาก็จะออกไปทำงานนอกบ้านนะเออคนไทยบางคนอะเราเชื่อว่าไม่ขี้เกียจอยู่แล้วนะคะแล้วก็ไม่เอาเปรียบสามีอยู่แล้วเนาะเออบางคนได้สามีไม่ค่อยดีก็คือว่าหารกันคนละครึ่งจ่ายกันคนละครึ่งเธอต้องออกไปทำงานแม้กระทั่งเธอมีลูกก็เอาไปให้แม่สามีเลี้ยงคือจ้างแม่สามีเลี้ยงอีกทีตรงนี้นะคะหรือจ้าง daycare เลี้ยง ตรงนี้แหละนะหลายๆคนมีคำถามถามเราอยู่อย่างนั้นนะถามซ้ำๆว่าทำไมสามีไม่ให้ออกไปทำงานดีจังเอ่อขอเงินสามีใช้เหรอโน่นนี่นั่น ครั้งแรกนะใช่แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะเออบางคนเนี่ยมีความคิดที่แบบว่า จะเหมือนตัวหมดความคิดจะเหมือนตัวเองหมดนู่นนี่นั่นคนอื่นจะเหมือนตัวหมดไม่ใช่นะอย่าเอาคนอื่นไปเปรียบเทียบกับคุณนะคะคุณทำยังไงคนอื่นเขาอาจจะไม่ทำเหมือนคุณก็ได้เนาะแต่ละคนมีปัญหาครอบครัวไม่เหมือนกันแล้วก็อยู่ที่ผู้ชายเขาน่ะ อยากให้เราอยู่แบบไหนเขาสามารถเลี้ยงเราได้ไหมเขาสามารถเลี้ยงเราได้เขาบอกว่าเขาสามารถเลี้ยงเราได้เธอไม่ต้องลำบากออกไปทำงานแล้วเราจะออกไปทำไมบางคนอยู่แบบไร้สาระไร้สาระยังไงเรามีลูกเรามีลูกต้องเลี้ยงถ้าเราเอาไปให้ daycare เลี้ยง daycare แพงกว่าค่าที่เราไปทำงานอีกนะ แล้วเราก็เข้าใจคนที่ออกไปทำงานนอกบ้านเนาะเราให้เกียรติตลอดเราไม่โพสต์ว่าไม่โพสต์ด่าไม่โพสต์อะไรนะคะเพราะเรารู้ว่าเขาจำเป็นที่จะต้องส่งเงินกลับไปทางไทยไปช่วยลูกไปช่วยครอบครัวตรงนี้ลูกขอเงินทางทางบ้านขอเงินตรงเนี้ยแล้วเราไม่ได้มีภาระที่ต้องส่งเงินกลับบ้านนะคะเออตรงเนี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่ง นะ บางคนเขาไม่ได้คิดถึงตอนที่ว่าเขาเลี้ยงลูกเขามาอยู่แล้วเขาเป็นยังไงเพิ่งจะออกไปทำงานคุยโวเลยนะคะคุยล้นบาทเลยเนาะไม่ได้คิด ก่อนที่จะพูดเลยนะคะเออบางคนก็พูดกระทบกระทั่งเรามั่งนู่นนี่นั่นนะคะในโพสต์โอ้ยเราก็แบบว่านะคุณจะมาอะไรกับเราคุณจะมาเดือดร้อนอะไรกับเราเราอยู่อย่างเงี้ยเราก็มีเงินเราก็มีความสุขเราก็มีตังเข้ามานะไม่ใช่ว่าเราอยู่เฉยๆนะเออสามีเราก็เลี้ยงดูสามีเราให้ตลอด คือเป็นทุกข์เป็นร้อนเป็นเดือดแทนเราเราไม่เข้าใจว่าคุณเอาตัวคุณให้รอดเถอะคุณไม่ต้องมาลำบากกับฉันหรอกนะฉันน่ะอยู่ของฉันได้เออถ้าวันหนึ่งสามีฉันอนุญาตให้ฉันออกไปทำงานอ่ะฉันก็พร้อมที่จะไปทำงานอยู่แล้วคุณไม่ต้องมาเดือดร้อนกับฉันหรอกการเรียนรู้ชีวิตของฉันอ่ะคือ ถึงสามีฉันจะไม่ให้ออกไปทำงาน ฉันก็สามารถที่จะเรียนรู้ของฉันเองได้ ฉันก็ไม่ได้อยู่นิ่งว่าฉันจะอยู่บ้านเลี้ยงลูกอยู่เฉยๆ ฉันจะไม่เรียนภาษาอังกฤษนู่นนี่นั่น ฉันก็เรียนภาษาอังกฤษ ฉันก็ออกไปจ่ายตลาดของฉันเอง แล้วคุณล่ะ คุณเคยออกไปจ่ายตลาดเองไหม คุณ เอ่อ เคยที่ที่จะหัดขับรถเองไหม เอ่อ ตรงเนี้ยคุณย้อนกลับไปถามคุณเองนะว่า เออ คุณ อ่า มาอยู่ณจุดนี้แล้ว เออ คุณได้ทำงานแล้ว คุณได้ขับรถเองหรือยังนะ คุณได้ไปจ่ายตลาดเองหรือยัง หรือต้องไปกับผัวตลอนตลอนตลอนกับผัว ถึงเราจะอยู่ที่บ้าน เราก็ไม่ได้ปล่อยตัวละเลยให้เปล่าประโยชน์ ไม่ใช่ว่ามีหน้าที่เลี้ยงลูกเลี้ยงลูกอย่างเดียว ไม่ เราก็เรียนไปด้วยนะ บางทีเราออกไปจ่ายตลาดเองกับลูกนะ เราก็ไปใช้ภาษาของเรานะ แลกเปลี่ยนภาษากับเขา คุยกันไปคุยกันมา ทักทายกันไปทักทายกันมา เวลาเราไปจ่ายตลาด แม้กระทั่งเราไปขับรถ เราก็ยังได้ไปขับขี่มานะทุกคน บางคนนี่คือแบบว่าได้ออกไปทำงานพูดโอ่สละได้เงินเดือนเท่านั้นเท่านี้ ถามหน่อยว่ากลับไปย้อนถามตัวเองนะว่าคุณมีภาระอะไรอยู่ ทำไมคุณถึงต้องออกไปทำงาน ทำไมคุณถึงไม่อยู่เฉยๆ ทำไมคุณถึงอยากได้เงินตรงนี้นะ อ่า ตรงเนี้ยถามว่าเราลำบากไหม เราเดือดร้อนไหม เราก็ไม่ได้ลำบาก เราก็ไม่ได้เดือดร้อนนะคะทุกคน สามีเราสามารถที่จะเลี้ยงเราได้ สามารถที่จะดูเราได้ เราไม่ออกไปทำงาน เวลาเราคุยเรื่องทำงานทีไรทะเลาะกันทุกที เขาไม่ให้เราออกไปทำงาน เขาเห็นว่าเราตื่นตีห้ามาทำข้าวกล่องให้เขา แล้วแถมต้องฉีดอินซูลินให้เขาเช้ากับเย็น ตัวเนี้ย แล้วเราก็ทำงานบ้าน ซักผ้ารีดผ้ากวาดบ้าน ถูบ้าน เลี้ยงลูก เขาเห็นว่ามันเหนื่อยพอแล้ว เธอจะออกไปทำไม ถ้าเธอออกไปแล้วใครจะดูลูก ส่งลูกเข้า daycare เหรอ ค่า daycare มันแพงกว่าค่าทำงานเธออีกนะ เธอจะออกไปทำงานให้เหนื่อยทำไม ทำไมเธอไม่อยู่บ้าน ฉันทำงานอ่ะพอแล้ว รายได้ที่ฉันได้มาได้มาน่ะ มันก็พอค่าบิล มันก็พออยู่แล้ว แล้วเงินเราก็มีเก็บอยู่แล้ว และอีกอย่างหนึ่งถ้าฉันไม่ทำงานอ่ะ ฉันก็มีเงินที่สะสมของฉัน เงิน เงินออมสิน เงินออมทรัพย์ของเขาอ่ะ เออ ที่เขาฝากไว้ส่วนหนึ่งที่ทาง อ่า โซเชียลเขาหักไว้ ที่ทางทำงานเขาหักไว้อ่ะ เออ เขามีของเขาอยู่แล้ว ถ้าเขาไม่ได้ทำงานตรงนี้ สิบสาม ปีของเขานะ ครั้งล่าสุดเนี้ยเราคุยออกไปทำงาน แกก็เลยบอกว่า อืมๆ อย่าคิดว่าจะออกไปทำงาน ฉันไม่อนุญาต ถ้าเธอออกไปทำงานใครจะเลี้ยงลูก ถ้าเธอทำงานฉันอยู่บ้าน แล้วค่าทำงานเธอต้องได้เท่ากับของฉันนะ ที่จะพอ balance ในการจ่ายค่าบิล จ่ายค่าเช่าบ้าน เธอเอาแบบนั้นไหม เออ ไอเราก็บอกว่ามันคงไม่พอ ถ้าคิดว่ามันไม่พอ อย่าคิดออกไปทำงานนอกบ้าน ฉันให้เธออยู่บ้านน่ะ ดีแล้ว เธอจะออกไปทำงานนอกบ้านทำไม ลูกใครจะเลี้ยง เราก็เลยเงียบ เราก็เลยไม่พูด เวลาเราพูดเรื่องนี้คือสามีอารมณ์เสียคือวีนใส่ตลอดนะ คือ สี่ปีแล้วเธอยังไม่เลิกล้มความคิดเธออีกเหรอ อะไรแบบ แบบเนี้ย เออ นะ เราก็เลยแบบว่า นะ เออ มันไม่ใช่ถึงเวลาของแกก็บอกว่าเธอทำงานอะทาง YouTube อะเธอก็ได้รายได้ของเธออยู่แล้ว จะกี่เดือนก็ช่างที่เธอได้รายได้อะ ฉันก็ไม่เคยว่าอะไรเธอ เธอก็ยังได้จากฉันด้วย ตรงเนี้ยมันยังไม่พออีกเหรอ แกก็ถาม ทำไมเธอจะต้องออกไปทำงานนอกบ้านเหมือนคนอื่นเขา คนอื่นเขาเขาอาจจะมีภาระมากกว่าเธอที่ต้องออกไปทำงานนอกบ้าน แต่เธอน่ะไม่ได้มีภาระต้องส่งเสียเงินกับทางบ้าน ทำไมเธอจะต้องออกไปทำงานนอกบ้าน ฉันรู้ว่าเธออยากมีเงินเก็บตอนเนี้ย ฉันก็รู้ว่าเธอน่ะมีเงินเก็บ แต่ว่าเธอน่ะไม่พูด เออ เธอน่ะไม่โชว์ ฉันก็ให้เธออยู่เรื่อยๆ เธอก็เอาเข้าธนาคารอยู่เรื่อยๆ แล้วทำไมเธอถึงอยากจะออกไปขวนขวาย จะออกไปหางาน แล้วลูกล่ะ เออ คือแบบเนี้ยนะ มันก็ต้องคิดละนะ ทุกคน บางคนเขาไม่รู้ บางคนเขารู้เนาะ แต่เขาก็อยากพูดใส่ อยากถามนู่นนี่นั่น แล้วก็พูดทำนองว่าอยู่บ้านเฉยๆไม่มีประโยชน์ ไร้สาระอะไรอย่างเงี้ย ในตัวเขาคิดเนาะ แต่คือไม่ได้เหลือกลูกตารู้เลยว่าเรานี่มีลูกนะ เออ ถ้าเราส่งลูกเข้า daycare เนี่ย ค่า daycare มันแพงกว่านะ search ดูก่อนไหมนะคะ ค่า daycare อยู่แต่ละรัฐน่ะ ราคาไม่เท่ากันนะทุกคนนะ เออ คือเราไม่เข้าใจว่ามันคือความสุขของเขาเนาะ ที่เขาได้พูดว่า ที่เขาได้พูดเหน็บอย่างเงี้ย เออ ที่เขาได้คิดว่าเขาไปทำงานมันมีประโยชน์นะคะ บางคนได้ทำงานจริงแต่ไม่มีประโยชน์นะ ส่งเงินไปเลี้ยงผู้ชายมั่ง ส่งเงินไปนู่นนี่นั่นมั่ง ไปซื้อแบบของไร้สาระมั่งนะคะ เออ บางคนทำงานก็ไม่มีประโยชน์นะ หัวสมองอะคิดไม่มีประโยชน์นะคะ เออ คิดไร้สาระ คิดแบบอคติ คิดแบบนะ คุณค่าของคนเราอ่ะไม่เหมือนกันนะคะทุกคน ถึงจะอยู่ที่บ้าน หรือไม่ได้ทำงาน หรือทำงาน แต่คุณค่าของคนอ่ะ คือการคิดอ่ะไม่เหมือนกัน มันจะทำให้คนอื่นมองเห็นว่า อันไหนคือประโยชน์ อันไหนคือไม่มีประโยชน์ อันไหนคือเหน็บแนม อันไหนคืออิจฉาริษยา นะ เออ ไม่ใช่ว่าไปทำงานแล้วมีประโยชน์นู่นนี่นั่น ไปทำงานบางครั้งก็ไม่มีประโยชน์นะคะ เออ นะ บางคนแบบไปทำงานมาต้องเอาเงินมาใช้ในครอบครัว เอาเงินมาเลี้ยงผู้ชาย เงินมาจ่ายค่าบิลค่าบ้านนะ เออ คือตรงนี้เราเข้าใจว่าเขาออกไปทำงาน คือเขามีภาระหน้าที่ของเขา เอ่อ ที่ต้องรับผิดชอบตรงนี้ ก็คือเราไม่ได้ไปว่าอะไรเขานะ เราดีใจกับเขาที่เขาออกไปทำงานนอกบ้าน แต่บางคนนี่คือได้ ได้ออกไปทำงานนอกบ้านแล้วแบบว่า เด้อ อือฮึ ได้ออกไปทำงานนอกบ้านนี่คือแบบว่า โอ้โห คุยโอ คุยถมสละนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไทย หรือว่าอยู่ที่ต่างประเทศนะ ถ้าความคิดคุณไม่ได้ออกจากกลุ่นะ มันก็เป็นอยู่แต่อย่างเงี้ย คนฟังเขาฟังแล้วมันแบบ อืม มันก็ขัดหูเขานะ เออ ทั้งๆที่เราแบบ เออ เป็นเพื่อนกันแล้วทำไมต้องมากินกันเองอย่างเงี้ย เออ คือมันไม่ใช่นะ คนอื่นอ่ะเขามีภาระหน้าที่ของเขาแหละ เขามีจุดประสงค์ของเขาแหละ แต่คุณไม่รู้จุดประสงค์ของเขา เขาก็อาจจะแค่มาพูดแค่คร่าวๆ คุณก็อาจจะตีความไปใหญ่โต คิดไปใหญ่โต คิดแทนเขานะ เออ แต่ความคิดของเจ้าของยังเอาไม่รอดเลยนะคะ ยังผ่อนนู่นผ่อนนี่อยู่เลยนะ เออ แล้วแบบนะ อันไหนที่พอให้คำแนะนำเขาได้ พอช่วยเขาได้ ก็ช่วยนะคะ เออ ถ้าคุณไม่อยากช่วยคุณก็หุบปาก ไม่ต้องไปพูดอะไรนะ ไม่ต้องไปเหน็บแนมเขาหรอก อันนี้คือซ้ำเติม เหยียบซ้ำนะคะ ทับถมเขานะ คุณเอาคำพูดนี้ไปสอนลูกหลานคุณดีกว่านะ คำพูดของคุณเนี่ยแหละ ไปสอนลูกหลานคุณ ดูซิลูกหลานคุณจะตอบคุณมายังไงนะ เออ มันจะเจ็บยิ่งกว่านะคะ ถ้าเขาตอบคุณมาแบบกวนๆนะ เออ คือสอนลูกหลานไม่ได้ แต่ดันมาพูดเหน็บแนมสอนคนอื่นเขา ตรงเนี้ยนะ เราก็ไม่อยากได้ยินนะ เพราะว่าเราก็มีความต้องการที่จะออกไปทำงาน แต่เราไม่สามารถ คือมันติดอยู่ที่สามีเราไม่อนุญาต เออ ให้เราออกไปทำงาน และอีกอย่างหนึ่งเราติดอยู่กับลูกด้วยนะ ลูกเราอ่ะยังไม่ทันเข้าโรงเรียน อ่า ตรงเนี้ย แต่คุณก็เอาความคิดของคุณอะมาตั้งเป็นหลักแล้วมาโพสต์ด่าเขา มาทำคลิปด่าเขาว่าเขาเหน็บแนมเขา เออ การที่คุณไปทำงานอะมันก็ไม่ได้มีประโยชน์หรอกนะคะ เออ คุณต้องไปทำงานแล้วเอาเงินมาผ่อนนู่นผ่อนนี่ ส่งทางนู้นส่งทางนี้นะ ทุกคนต้องการเงินแหละ ทำงานก็ต้องการเงินเดือนใช่ไหม อย่าบอกว่าเงินไม่สำคัญนะทุกคน ทุกวันเนี้ยคุณไปขอเขากินได้ไหมนะ คุณไปทำงานคุณก็ต้องการเงินเดือน คุณไม่ได้ทำให้เขาฟรีด้วยซ้ำใช่ปะ เออ ตรงเนี้ยเราเข้าใจ เราก็สนับสนุน เออ ออกไปทำงานน่ะดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ ทำงานได้ ได้เงินมา มาใช้จ่ายช่วยสามีนู่นนี่นั่น เราก็ไม่เห็นว่า เออ จะต้องไปอิจฉาคุณ จะต้องไปนู่นนี่นั่นคุณนะคะ เรามีแต่ดีใจกับคุณนะ คือเราไม่เข้าใจว่าทำไมคุณต้องมาเป็นเดือดเป็นร้อนอะไรแทนเรา เออ ตรงเนี้ยแหละ คือแบบ เราเห็นเราก็แบบว่าเราไม่อยากคุยด้วยนะ เราไม่อยากสนิท เราจะถอยห่างออกมานะ คือเราเห็นแล้วเราแบบ อืม ขยะแขยงว่ะ อะไรแบบเนี้ย คือเราไม่อยากสนิทละ คือเราจะถอยห่างออกมาละ ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์นะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณคอมเมนต์ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะ ตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับสายฝอ สำหรับไม่สายฝอก็ช่างที่เข้ามาฟังแล้วแบบว่า เออเจอคนพฤติกรรมแบบนี้นะคะ ถอยห่างออกมาเลยนะ มันไม่ได้ทำให้คุณดีขึ้นหรอก เขาไม่ได้ช่วยคุณหรอก เขามีแต่ซ้ำเติมชีวิตคุณนะ ถอยห่างออกมาจากคนพวกนี้นะ แล้วแบบเขามีแต่อยากสอดรู้สอดเห็นเรื่องของเรา มีแต่อยากแบบจะมาหาโน่นนี่นั่นดีไม่ดี เสียบเป็นมือที่สาม ทำให้ครอบครัวทะเลาะกัน อย่ารับ อย่าคบมันเลย พวกแบบนี้นะคะ ถอยให้ห่าง อยู่ให้เงียบนะ พวกนี้มันมีแต่อยากสอดรู้สอดเห็นเรื่องของเรา ถ้าเราเจอแบบนี้นะคะ เออ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย.